งั้นเราไปต่อกับเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับพริกขี้หนูครับ แต่จริงๆเลยนะตัวนิดเดียว มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่ามาที่ดูไปเชียร์ ตัวนิดเดียวจะสั่นจะร้อน จะเป็นยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพันคอเราก็กิน พิเศษแค่อะไรเราก็กิน อร่อยจนนี้มันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แต่พริกขี้หนู แต่พริกขี้หนู ถ้าตามไม่อยู่ยังจะรู้ว่าเราไม่แน่ แต่พริกขี้หนู ยังมีฟ้าฉันคงไม่ตายยังไงต้องกินเพราะฉันแบบเธอทำได้ อยากจะหาเคล็ดลับที่ดี อยากทดลองของเด็กสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด วันนี้มีพิเศษครับขอเชิญแดนเซอร์ของริทครับ มันจะรอดอะไรกันตัวนิดเดียว ดูไปเชียร์ เกิดเป็นเพียงที่จะร้อน แต่ยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นมันพันคอเราก็กิน แต่ยังไงเราก็กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แต่ที่ขี้หนู แต่ที่ขี้หนู ถ้าตามไม่อยู่ยังจะรู้ว่าเราไม่แก่ แต่ที่ขี้หนู ยังมีฟ้า ฉันคงไม่ตายยังไงต้องกินเพราะฉันแบบเธอทำได้ อยากจะหาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากจะลองของสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด วันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์กิตติมศักดิ์คนนี้ด้วยครับ น้องเกดครับ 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 เมื่อกี้ วันนี้มีใครไปทำอะไรกับบ้านท้ายของน้องเกดหรือเปล่าครับทำไมได้ดีเลย
ก็อยากจะให้ทุกคนสนุก สนุกไหมคะ
เออปกติก็จะเห็นน้องเกดร้องแต่เพลงช้าๆนะครับวันนี้ก็คือเขาอนุญาตให้เกดมาเต้นได้ครับเธอได้เลยได้ปลดปล่อยตัวตนของเธอมา หยอกน้องน้องน่ารักเนาะ อ่ะถ้างั้นก็ขอเชิญทั้งทั้งสี่คนด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เต้นเก่งมากๆเลยเนาะ แถวนี้เขามีเกมปาเป้าด้วยเหรอครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะต่อไปนะครับ เจอกับริทในมาดของความสนุกสนานไปแล้ว เรามาเจอกับผู้ชายคนนี้ดีกว่านะครับ เขาหล่อนะ ร้องเพลงก็เพราะด้วย เชื่อว่าถูกใจหลายคนแน่นอนไปพบกับคนนี้นะครับกันเดอะสตาร์ครับ